โอ้อย่างที่พูดว่าโอ้ไม่เคยคิดเข้ามาตรงนี้เลยแต่ผลปรากฏว่าเวลาโอ้มาทำอะไรในวงการนี้มันดังหมดเลย
ครับ
ล่าสุดภาพยนตร์ที่เล่นชื่อเรื่อง
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักครับ
ครับผมเรื่องนี้ดังมาก
ดังมากเลยครับ ก็
ดังจริงๆ
น่าชื่นใจจริงๆครับ เพราะว่าตอนเราเล่นเราก็ไม่ได้คิดหรอกครับ ว่ามันจะดังหรือว่ามันคนจะชอบขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ พอ แบบกระแสมันดีมากเป็นเหมือนกระแสบอกต่อครับ คนก็แบบชื่นชอบแล้วก็บางคนไปดูกันเป็น10รอบ10กว่ารอบอะไรเงี้ยครับ
เด็กๆจะโอ้โห เด็กๆจะไปดูชอบมากคนกำกับเนี่ยผมรู้คนหนึ่งคือคุณเพชรพุทธิพงศ์ของผมเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับหรือว่าเสนาเพชรที่คนรู้จักกันอีกท่านหนึ่งคือคุณ
ครับ คือพี่วสินทร์ปกป้องครับ
ช่วยกันทำบาทสองคน
2 คนครับ
เขา happy ไหมขนังเรื่องนี้
โอ้ happy มากครับเขาบอกว่าเขาเป็นผู้กำกับที่มีความสุขที่สุดในโลกตอนนี้ครับ ครับ
ผมก็ดีใจเขาจริงดีใจด้วยนะครับทั้งคุณเพชรและทั้งคุณวศินนะดีใจด้วยทั้งคู่เลย
คืออยากให้คนไทยสนับสนุนเยอะๆครับ เพราะว่าถ้าเราทำหนังมาแล้วมีคนสนับสนุนไปดูหนังไปช่วยกันสนับสนุนหนังเนี่ยก็จะแบบทำให้ หนังมันเติบโตทำให้แบบว่าเราได้ทำหนังดีๆออกมาอีกอะไรเงี้ยครับ
โอ้โตขึ้นมากนะโอ้จำได้ไหมตอนแรกที่โอ้เข้ามาวงการนี้ใหม่ๆถ้าถามโอ้ได้แต่อมยิ้ม
ครับ
อย่างเดียวจริงๆ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้โอ้สามารถพูดมันออกมาจากปากจากใจจากคำมันโตขึ้นเพราะอะไรอะโอ้
โตขึ้นเพราะว่าคงเป็นวงการมากกว่าครับ ก็ได้เจอผู้ใหญ่ได้เจอใครหลาย ๆ คนที่สอนเราครับ แล้วก็แนะนำให้เราโตขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ด้วยงานด้วยชิ้นงานอะไรเงี้ยครับ มันก็
ครับผม